ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เนก็จะมาพูดถึงเรื่องของนมนมค่ะ สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาพูดถึงเรื่องของนมนมค่ะนมนมวันนี้ที่พี่เน่มาพูดนะคะก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราทำกาแฟนมร้อนเนี่ยแหละค่ะเวลาที่เราทำกาแฟนมร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นคาปูลาเต้มอคค่าอะไรก็แล้วแต่นะคะความสำคัญส่วนหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการ steam นมร้อนใช่ไหมคะวันนี้พี่เน่ไม่ได้มาแชร์เรื่องการ steam นมร้อนให้ให้ดูนะคะแต่ว่าพี่จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่านมเนี่ยจากที่เราใช้เป็นนมสดรสจืดธรรมดาเนี่ยค่ะมากลายเป็นนมร้อนเนี่ยค่ะเขาเกิดจากอะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนมวัวที่เราใช้กันซึ่งส่วนมากเราใช้เป็นนมวัวเนาะนมวัวที่เราใช้กันเนี่ยค่ะส่วนประกอบส่วนมากของนมวัวเลยเนี่ยก็จะเป็นน้ำแหละแต่ว่าในส่วนประกอบของเขาเนี่ยค่ะเขาก็จะมีพวกสารเคมีเป็นร้อยๆชนิดเลยนะคะซึ่งส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะมีโปรตีนมีไขมันนะคะแล้วก็จะมีแบบเอ่อพวกน้ำตาลอย่างเช่นพวกแลคโตสคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ยังมีแร่ธาตุต่างๆอีกมากมายค่ะที่อยู่ในนมที่เราเอามาทานกันเนี่ยค่ะแต่ว่าเวลาที่เรา steam นมร้อนเนี่ยค่ะการทำนมร้อนขึ้นมาเนี่ยเป็นการที่เราใช้ไอน้ำแล้วก็อากาศใช่ไหมคะที่ออกมาจากก้านสตรีมเนี่ยค่ะออกมาทำให้เกิดโครงสร้างของนมเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเวลาที่โครงสร้างนมที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นหมายความว่าตัวโปรตีนตัวไขมันตัวน้ำตาลหรือว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยค่ะคือเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเวลาที่เราเปิดไอน้ำออกมาแบบนี้นะคะไอน้ำแล้วก็อากาศอะค่ะที่สัมผัสกับนมเนี่ยค่ะทำให้นมเนี่ยค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดเป็นแบบรูปร่างทรงกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็กลายมาเป็นฟองนมของเราซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะอุณหภูมิเวลาที่เหมาะสมในการทำฟองนมนะคะก็ควรจะอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงหกสิบสาม องศาซึ่งเป็นอุณหภูมิที่โปรตีนค่อยๆเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เกิดเป็นฟองหนานุ่มซึ่งถ้าหากว่าอุณหภูมิของเราอะค่ะคือยังต่ำอยู่เรียกว่าเราทำฟองนมแค่สักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาอย่างเงี้ยนะคะไอ้เจ้าตัวโปรตีนของเราค่ะมันยังไม่ได้เกิดการจับตัวกันแน่นจนฟูแน่นนะคะมันก็เลยจะทำให้เราได้ฟองนมที่เรียกว่าฟองใหญ่ฟองไม่เสถียรฟองไม่คงที่แบบนั้นนะคะแต่ถ้าหากว่าอุณหภูมิที่ร้อนเกินไปค่ะอันเนี้ยโปรตีนแล้วก็ไขมันมันเกิดการแตกสลายมันเกิดการสูญสลายคือมันเรียกว่ามันร้อนซะจนเรียกว่ามันสูญสลายไปแล้วเราก็จะเห็นได้นะคะเวลาที่เราทำฟองนมที่อุณหภูมิอะค่ะคือน้อยเกินไปฟองนมเราก็จะ bubble เยอะหรือเวลาที่อุณหภูมิมันร้อนเกินไปมันก็จะกลายเป็นว่ามันไม่มีฟองนมเลยใช่ไหมคะอันเนี้ยเลยเป็นหัวใจสำคัญว่าเราอะต้องทำอุณหภูมิของนมให้ได้สักประมาณ หกสิบถึงหกสิบสาม องศาแบบนี้นะคะเราก็จะได้รสชาติของนมที่หวานด้วยนะคะแล้วก็มีฟองที่เนียนนุ่มแน่นแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะเราทำฟองนมแล้วเนี่ยแล้วเราก็เอามาใส่ในกาแฟของเรากาแฟของเราอร่อยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำฟองนมค่ะรู้ไหมคะว่าเขาก็ต้องการการดูแล ด้วยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราทำฟองนมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในทุกๆวันค่ะ หลายๆคนเนี่ยพี่เน่เชื่อว่าก็น่าจะทำความสะอาดก้านสตรีมนมด้วยวิธีนี้ นั่นก็คือเราจะใส่น้ำเปล่าเข้ามาที่ pitcher นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จัดการ steam ก้านสตรีมนมอีกรอบนึงค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้น้ำเปล่าเนี่ยคือเข้าไปทำความสะอาดก้านสตรีมนมข้างในใช่ไหมคะ แล้วเราก็เปิดแบบนี้เลยค่ะ อ่า ซึ่งวิธีแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นวิธีการที่ส่วนมากเราก็จะทำกันเนาะ ก็คือเรียกว่าเป็นการทำความสะอาดก้านสตรีมนมหลังจากที่เราใช้งานค่ะ พี่เน่ก็ว่าก็ถูกต้องนะคะ แต่พี่เน่มีวิธีที่ดีกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะมีตัว puro milk system cleaning Liquid นะคะ อันนี้เป็นน้ำยาที่สำหรับทำความสะอาดก้านสตรีมนมโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งตัวน้ำยาทำความสะอาด Puro ตัวนี้นะคะ เขามีคุณสมบัติในการที่เข้าไปสลายคราบไขมันคราบโปรตีนค่ะ ที่เกาะอยู่ในก้านสตรีมนมของเรานะคะ เพราะว่าเวลาที่เรา steam นมเนี่ยไอ้เจ้านมเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีการเข้าไปแทรกเข้าไปอยู่ในรูของก้านสตรีมนมอยู่แล้วถูกไหมคะ ซึ่งการใช้แค่น้ำทำความสะอาดมันเหมือนเราทานข้าวค่ะ ทานข้าวแล้วเราก็คือทำความสะอาดจานด้วยน้ำเปล่า มันก็คือสะอาดระดับหนึ่งถูกไหมคะ แต่เราก็ต้องใช้น้ำยาล้างจานด้วยถูกปะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ puro milk system cleaning Liquid นะคะ เขามาช่วยเป็นน้ำยาล้างจานให้เราค่ะ นั่นก็คือมาช่วยสลายล้างคราบโปรตีนคราบไขมันให้เรา ทีนี้วิธีการที่เราใช้งานนะคะ เราก็จะใช้งานกันแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะปิดร้านค่ะ เราใส่น้ำมาที่ pitcher นะคะ อันนี้เป็น pitcher ขนาด หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ พี่เนจะใส่น้ำมาประมาณสัก ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ก็คือเรียกเรียกว่าเกือบเกือบเต็ม pitcher นะคะ หรือดูง่ายๆก็คือจากขีดตรงนี้ค่ะ ขีดที่แบบว่าคือนมขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ ให้ปริมาณน้ำใน pitcher เนี่ยค่ะ สามารถที่จะท่วมตรงก้านสตรีมนมของเขานะคะ ตรงที่เปื้อนเปื้อนนมตรงนี้นะคะ ต้องท่วมนะคะ พี่เน่จะมาใส่ตัว puro milk system cleaning Liquid ตัวนี้ เราจะใส่เขาจะมีตัวถ้วยมาให้เราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้วยนี้จะมีขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็คือ หนึ่ง ลิตรนะคะ นี่จะมีถ้วยมาให้กับฝาแบบนี้เลยนะคะ เราเทไปเลยค่ะ ประมาณสัก ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ สำหรับ ห้าร้อยมิลลิลิตร น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ให้เราเทไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบมิลลิลิตร ได้เลยค่ะ คือถ้าหากว่าเราไม่ได้แบบใช้งานเยอะอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะแบบประหยัดหน่อยก็ สิบห้ามิลลิลิตร ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราแบบใช้งานเยอะๆนะคะ สัก ยี่สิบมิลลิลิตร ก็ได้ค่ะ อ่า จะได้แบบว่าเข้มข้นเนาะ พี่เน่ก็จะใส่เทผสมลงมาเลย นี่ค่ะ เทผสมลงมาเลยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราเทผสมน้ำเรียบร้อยนะคะ เราก็มา steam เลยค่ะ เหมือนเรา steam นมเลย อย่างนั้นเลยนะคะ อ่ะ เปิดเลยนะคะ อ๋อหลังจากที่เรา steam เรียบร้อยแบบนี้นะคะอ่าเรียบร้อยแล้วให้แบบ steam เรียกว่าจนน้ำเนี่ยร้อนนะคะก็คือเขาดูดน้ำที่มีการผสมตัว Puro Milk Cleaning เนี่ยนะคะคือเข้าไปล้างคราบ steam ข้างในเรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะให้เราล้างอีกรอบหนึ่งด้วยน้ำเปล่าก็เหมือนพี่เน่บอกแล้วใช่ไหมเรากินข้าวเราล้างจานเราเอ่อล้างน้ำยาล้างจานแล้วเราก็ต้องล้างน้ำเปล่าถูกไหมคะอ่ะพี่เน่ก็ล้างเลยอย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะน้ำต้องแบบว่าให้ถึงก้านสตรีมนะคะ อ่ะแค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มา เช็ดเราจะเห็นเลยนะคะว่านี่ตรงหัวก้านสตรีมเป็นไงคะเงาวิบวับเลยเห็นไหมคะนี่เสร็จแล้วค่ะเราก็มาเปิดไล่อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ แค่นี้ค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำนะคะในการที่เราใช้งานก้านสตรีมนมที่เราทำนมร้อนเพื่อเป็นการสลายคราบโปรตีนคราบไขมันที่เกาะติดที่ก้านสตรีมแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันตัวคราบโปรตีนหรือไขมันที่สะสมอยู่ค่ะแล้วตกค้างนะคะแล้วก็คือเกิดแบบเรียกว่าสะสมไปเรื่อยๆนะคะเกิดการบูดเน่าเกิดกลิ่นที่ไม่ดีซึ่งก็จะไปมีผลกับนมในแก้วต่อๆไปของเราหรือว่าในวันต่อๆไปของเรานะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นวิธีที่พี่เน่มาแนะนำให้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวน้ำยา puro milk system cleaning Liquid นะคะอันนี้คือเป็นขวดรุ่นเก่านะคะเอ่อตอนนี้ขวดรุ่นใหม่เขาจะเป็นขวดใสแบบนี้นะคะเพราะว่าพี่เน่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่าพี่เน่ยังใช้เป็นขวดรุ่นเก่าอยู่เลยเพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งลิตรค่ะที่พอหนึ่งลิตรนี่คือต้องบอกเลยนะคะว่าใช้งานนานมากๆนะคะเนี่ยพี่เน่ใช้ตั้งแต่รุ่นเก่านะคะจนมารุ่นใหม่แล้วนะคะเนี่ยคือเขาออกรุ่นใหม่เนี่ยเรายังใช้ขวดรุ่นเก่าอยู่เลยเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครที่สั่งรอบต่อไปนะคะคือจะได้เป็นแบบขวดใสไม่ต้องตกใจนะคะมันเป็นเหมือนกันนะคะมันคือ puro milk system cleaning Liquid นะคะอ่ะอันนี้ก็คือแนะนำค่ะสำหรับร้านกาแฟนะคะเป็นสิ่งที่ต้องมีเลยเนาะสำหรับทำความสะอาดก้านสตรีมนมโอเคค่ะวันนี้นะคะพี่เน่ก็มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของนมนมนะคะแล้วก็วิธีการทำความสะอาดก้านสตรีมนมที่พี่เน่หรือว่าทีมงาน Oriental Coffee ของเราใช้งานกันอยู่นะคะเพื่อเราจะได้เสิร์ฟกาแฟนมให้กับลูกค้าที่เป็นกาแฟที่รสชาติดีตลอดนะคะด้วยคุณภาพของนมที่อร่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือสะอาดนะคะไม่มีกลิ่นแปลกปลอมค่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะถ้าหากว่าดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะหรืออยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะเดี๋ยวพี่เน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กระดิ่งด้วยอย่าลืมนะก็สำหรับวันนี้ค่ะกับวิธีการทำความสะอาดก้านสตรีมนมที่สำคัญมากๆนะคะด้วยน้ำยา puro milk System Liquid ยาวมากเอาเป็นว่าด้วยน้ำยา Puro เนี่ยแหละค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ